I miss our hit on her. I miss our hit on her. Miss our hit on her. Yeah, I miss.
เฮ้ยสวัสดีพ่อหนุ่มที่น่ารักทุกคนก่อนจะไปดูคลิปนะฮะก็ฝากกดไลค์นะแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องนั่นเองนะฮะแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับผมเมื่อผมลงคลิปมานะเนาะนะก็ใครที่ทำแล้วนี่ครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะเนาะโอเคก็ไปรับชมคลิปได้เลย โอเคนะครับผมกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมมาด้วยนะครับ ก็ในวันนี้ผมจะมาแจกสคริปต์อีกแล้ว เป็นสคริปต์ของแบบ blox fruit ยาวๆเลยนะ เห็นมันขอมากันเยอะซะเหลือเกินนะฮะก็เลยโอเคจัดไปเลยนะครับผม โอเค run สคริปต์นะฮะสคริปต์ก็อยู่ด้านล่างคลิปนะฮะแล้วก็ Discord นะ ก็ใน Discord นะครับแนะนำนะ Discord ง่ายกว่านะคือง่ายๆกูอยากให้พวกมึงเข้า Discord กูอะ <laughs> ล้อเล่นนะฮะ โอเคกด run ไปเลยนะครับผม โอเค ตามจริงสคริปต์เนี่ยมันเป็นภาษาไทยนะแต่ว่าตอนนี้มันโดนนั่นแล้วนะครับ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันแบบเขาปิดแล้วนะครับเอ้ยเมื่อกี้เจอ โปรฟาร์มด้วยนะครับ โปรฟาร์มค่าหัวนะฮะโอเคเดี๋ยวกูแบนมึงให้นะดูชื่อไม่ทันนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวเลยนะฮะฟังก์ชัน auto farm ก็เหมือนจะเหมือนเดิมนะแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษนะฮะตอนภาษาไทยนะมันน่าจะโดนรีนะฮะรีสคริปต์แล้วนะฮะใช้ไม่ได้แล้วนะ โอเค แล้วก็เราเปิดฟาร์มเลเวลแล้วใช่ไหมแล้วเราให้มาเลือกอาวุธตรงข้างล่างนี้นะครับ อาวุธนะครับผมจะเป็นหมัดวันเดอร์นะครับแล้วก็กด ไม่ใช่ดิหมัดวันเดอร์แล้วก็เปิดฟาร์มใหม่เนาะ ปึ๊บนี่ก็จะไปฟาร์มแบบนี้ UI โอ้โห อย่างสุด <laughs> ทำไมมันชอบทำสีแบบเรืองแสงนะไอ้ตรงพื้นนะ เขาเรียกว่ากันมอนนะกันมอนตีเราเนาะ มันจะช้านะฮะเดี๋ยวผมตัดไปในตอนที่ไปถึงเกาะบิ๊กมัมนี่ฮะ โอเคนะทุกคนก็ตอนนี้มาถึงเกาะบิ๊กมัมแล้วนะฮะตอนนี้มันกำลังรับ quest เนาะ กดยกเลิกให้มันแล้วกันนะ ที่ผมเลือกอาวุธนี่ไม่ใช่หมัดวันเดอร์หรอโธ่ โอเคเดี๋ยวผมเลือกหมัดใหม่นะ ก็นึกว่าเป็นวันเดอร์นี่ไงวันเดอร์อันนี้ ปึ๊บ โอ้ผมเลือกอาวุธผิดนะคนดู เดี๋ยวผมขอ ไม่ผมกดถูกวะ ไม่ใช่โอ้โห แล้วหมัดอันไหนอะทำไมมันไม่ขึ้นเป็นชื่อหมัดเลยวะ อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันเนี้ย ตอนนี้มันฟาร์มหรือเปล่า เหมือนจะฟาร์มนะ โอเค อันนี้คือมาบันเดอร์นะฮะ ก็ฟาร์มก็รู้สึกเหมือนจะได้อยู่นะครับ นี่ก็ฟาร์มได้เรื่อยๆเนาะ มันจะลงดันได้ด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็มีจุดพบเพลิง auto ด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษเนาะ จุดพบเพลิง auto อันนี้จะเป็นอัพ status นะครับ มันน่าจะมีมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แต่ภาษาไทยเดี๋ยวรอเขาแฮกมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเนาะถ้าภาษาไทยแบบมีหลุดออกมาเนาะ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะ เดี๋ยวผมจะมาแจกดิสอนเครียดเลย <laughs> โอเคนะ คลิปนี้นะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับ auto ฟาร์มส่วน auto อื่นๆนะครับ ผมขอไม่รีวิวเลยแล้วกันนะฮะให้น้องๆไปเล่นเอาเนาะโอเคครับ ก็คลิปนี้บ๊ายบายครับผมมีเพียงแค่นี้แหละครับ โอเคครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.